น้องให้กับพรรคประชาชนแล้วก็คุณชัยรัตน์ อยากจะฝากพี่น้องไปบอกคนราชบุรีที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดราชบุรี ว่าวันที่1 กันยามีการเลือกตั้งนายกอบจ.คนเก่าเขาลาออกไป แต่บอกว่าจะขอกลับมาสมัครใหม่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แต่อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะของเราก็มีของดีเหมือนกันที่จะสู้ คุณชัยรัตน์นี่ เป็นคนที่มีอุดมการณ์แบบอดีตพรรคก้าวไกลแน่นอน เขาเข้าใจความเจ็บปวดของคนราชบุรีดีอบจ.เมื่อกี้เขาบอกแล้วว่างบประมาณมากมาย700 กว่าล้านภาษีของพวกท่านทั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันที่1 กันยาขอส่งสัญญาณไปกับคนราชบุรีที่อยู่นอกราชบุรีทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลก ถ้าเป็นไปได้มันไม่เหมือนเลือกตั้งปี66เรื่องข้ามเขตก็ไม่ได้เลือกข้ามจังหวัดก็ไม่ได้เลือกล่วงหน้าก็ไม่ได้เลือกข้ามประเทศก็ไม่ได้พี่น้องต้องกลับมาที่ราชบุรีอย่างเดียวขอให้กลับมาสัก29 สิงหาคม30 สิงหาคมกันเหนียวไว้ได้ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องฟังแล้วเห็นด้วยกับการเลือกตั้งอบจ.แบบวิสัยทัศน์ที่เขาพูด พี่น้องไปบอกเลยครับ มีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมีแฟนบอกแฟนไอคนที่พูดนี้ยังไม่มีแฟน แต่ไปบอกเขาว่าวันที่1มันสำคัญกลับบ้านมากินข้าวด้วยกันวันที่1 กันยาตื่นกันเช้าๆไปเลือกตั้งอย่าไปคนเดียวมันเหงา บอกบ้านฝั่งซ้ายบอกบ้านฝั่งขวาบอกบ้านฝั่งตรงกันข้ามว่าให้ไปเลือกกันเยอะๆ เพราะตอนปี66ให้มาเราให้พรรคอดีตพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง200,000 กว่าคะแนนแต่คนมาใช้สิทธิ์กันถล่มทลายเพราะราชบุรีรักในประชาธิปไตยใช่ไม่ใช่ คราวนี้ตอนเลือกอบจ.ปี63หายไป100,000คราวนี้ผมก็กังวล มั่นใจในตัวเขาไหมก็มั่นใจแต่ก็ไม่ประมาทเช่นเดียวกันพี่น้องราชบุรีก็ไม่ควรที่จะประมาทเช่นกันบอกให้ทุกคนกลับมาบ้านกลับมาบ้านมากินข้าวด้วยกันแล้วไปเลือกตั้งกันวันที่1เยอะๆคราวนี้ถ้าพี่น้องฟังแล้วพอจะเข้าใจ ว่าเลือกตั้งอบจ.คนมาใช้สิทธิ์น้อยกว่าเป็นแสนมันสำคัญ พี่น้องจะมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆจะชักจะชวนอย่างน้อยคนละ 3-4 คนคนละไม้คนละมือเอาคนราชบุรีกลับบ้านมา อาทิตย์หน้า โหมโรงบอกไว้ก่อนเลยอาทิตย์นี้บอกว่าทำไมต้องกลับมาเลือกตั้ง อาทิตย์หน้าจะมาบอกอีกทีว่าทำไมต้องเลือกเขาและพรรคประชาชน แต่ขอโหมโรงไว้สักเล็กน้อยในฐานะที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลมีโอกาสมีประสบการณ์ส่วนตัวในการทำงานกับหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือว่าคุณเท้ง ถ้าพี่น้องประชาชนยังไม่ได้เป็นคอการเมืองและยังไม่ได้ติดตามเขา อันนี้คือประโยคเดียวที่พี่น้องจะรู้จักเขามากขึ้น เขาคือ AI ทางการเมืองครับพี่น้อง เขาคือ AI ที่มีหัวใจ เขาจะเป็นคนที่ใช้ระบบเทคโนโลยีมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอน เขาเป็นคนที่รู้ลึกแต่สามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นในแนวกว้างได้ เขาคือคนที่สุภาพแต่เข้มแข็ง เขาเป็นคนที่นิ่ง เป็นแค่โหมโรงเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาจัดเต็มให้ใหม่ ตอนที่มีวิกฤตโควิด ผมจำได้ว่าต้องวิ่งหาโรงพยาบาลตั้งหลายโรงพยาบาลกว่าจะ
ไม่ใช้ไมค์
ขอโทษครับลืม เดี๋ยวมีวิดีโอเดี๋ยวมีวิดีโอสักครู่นะครับเดี๋ยวมีวิดีโอเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะโอเค รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
เอาละเอาละระหว่างรอค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋า โอเคค่ะ1 กันยานี้นะคะ กาเบอร์อะไรนะ1 กันยากาเบอร์อะไร1 กันยานี้นะคะ กาเบอร์1ค่ะ เลือกหุ่นชัยรัตน์ศักดิ์อิสระพงศ์ค่ะ เป็นนายกอบจของชาวราชบุรีกันค่ะ
เซลฟี่ไหมครับ เอาจากซ้ายไปขวาแล้วก็ไปถึงตรงนู้นแล้วกลับมาใหม่นะ โอเคไหม กล้องไปที่ไหนชูบนหนึ่งให้หน่อยนะ ขอบคุณมากจ้าพี่อุ่นนะพี่เตรียมมาใครเข้ามาข้างหลังเลยครับ โอเค 3 2 1 let's go เอาฝั่งข้างหลังมายังฝั่งข้างหลังมายัง โอเคเอากลับมาใหม่แล้ว ยาวไปยาวไป สุดยอดมากพี่น้องชาวราชบุรี เดี๋ยวไปตามดูใน TikTok ในเจียมนะ โอเคไหมโอเค
จับมืออ่ะ